แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
คะถึงเวลาที่จะมาตรวจแปลนแล้วอ่า
คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวฮวงจุ้ยที่เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับน้ำเนี่ยไอ้น้ำตัวนี้มันส่งผลให้ธุรกิจของเรามันไปได้เรื่อยๆ คนที่เข้ามาเขาก็อยากอยู่กับเรานานๆ เพราะมีความร่มเย็นของตัวน้ำอยู่แล้ว
อืม
แต่กลายเป็นว่าธุรกิจที่เนี่ยเงินเข้ามาได้นะครับ
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกว่าเรามายืนจุดตรงเนี้ยที่เรากำลังจะเดินไปขึ้นที่ออฟฟิศกัน
ครับ
ค่ะ
ไอ้เนินตัวเนี้ยมันสูงมาก
อืม
กลายเป็นว่าทรัพย์ที่มันจะเข้าเนี่ย
ครับ
มันเข้ามาเนี่ย ถ้ามันหลุดเข้ามาเมื่อไหร่จะเป็นทรัพย์ก้อนโต
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่หลุดก็คือไม่มีเลย
ครับ
ไม่เข้าเลย
อืม
แต่จริงๆเนี่ยทางที่มันถูกต้องอ่ะตัวเนี้ยต้องมีชานพักออกอันออกมา
อ๋อครับอาจารย์ครับ
เพื่อมารองรับครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งเราจะได้ก้าวตรงนี้ก่อน
โอเคครับ โอเคครับอาจารย์
ก่อนที่จะก้าวขึ้นตัวนี้
อ่
ครับ
เขาเรียกว่าความสมดุลมันจะเกิดขึ้นแล้วพอเราผ่านตัวนี้มาเราจะเห็นว่าเดินขึ้นมาแล้ว
า
ตรงนี้มีจุดพัก แล้วก็จะเป็นบันไดสามขั้น แล้วก็มีจุดพักอีก
ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนอันนี้ถือว่าถูกต้อง
ครับ
ผมพูดตลอดนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเราเดินขึ้นมาถ้ามีจุดพักของตัวที่เรายืนได้เต็มสองเท้า และมีบันไดขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยถือว่าทำถูกต้องแต่ลองคิดดูถ้าสมมติเรามีบันไดตัวนี้ไม่มีจุดพักนี้เลย
ครับ
เราเดินขึ้นยาวขึ้นมาหมดเลย เราเป็นคนเดินเองดังรู้สึกเหนื่อยเลย
อืม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยไม่เหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ไป
เห็นห้องน้ำแล้ว
ครับ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ห้องน้ำหันออกหน้าบ้าน แต่ต่ำลง กลายเป็นว่าธุรกิจเข้ามาเงินเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เอาไปลงทุนอย่างเดียว
อืม
ไปซื้อไปสร้างหมด
อืม
ครับ
แต่ถามว่าไอ้ที่ลงทุนเรายังเหลือไหมยังอยู่ไหมยังอยู่แต่เอาไปลงทุนหมด
ครับ
อืม
ครับ
จะไม่เก็บไว้เป็นทรัพย์ที่สู่ส่วนตัว
อืมครับ
นะครับเขาเรียกว่าตัวนี้ตัวเก็บทรัพย์เพราะว่ามันหันออกหน้าบ้านจริงแต่ว่ามันต่ำลง ก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นหันข้าง
หันข้างครับ
นะครับ หันข้างจะถูกต้อง แต่พอเรามาถึงจุดนี้เราจะมาดูตำแหน่งของที่นั่งของผู้บริหารละกัน
ครับ
ว่าผู้บริหารจะนั่งตำแหน่งไหนดีกว่ากันครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆในออฟฟิศเนี้ยเขาวางตำแหน่งไว้ดีอยู่แล้ว แต่อาจจะวางตำแหน่งของผู้บริหารไม่ถูก
ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าผู้บริหารไม่มีตำแหน่งที่นั่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ ก็กลายเป็นว่าพวกน้องๆที่นั่งทำงานเขานั่งในตำแหน่งของเขาคือ อยากทำอะไรก็ชิลๆเพราะว่าไงเจ้าของมามั่งไม่มามั่ง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
หรือเจ้าของมาอาจจะเดินดูบริเวณรอบๆ ส่วนเขาก็นั่งเป็นผู้บริหารข้างบนเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตำแหน่งของผู้บริหารควรจะเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งห้องฝั่งซ้ายมีอยู่แล้ว
อืม
อืม
กั้นห้องไว้อยู่แล้ว นั่งชิดฝั่งซ้ายสุดหันหน้าออกหน้าประตู อันนี้ถือว่าดีที่สุดเลยครับ
อื
ค่ะ
คือเรากั้นห้องเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยเขาจะเห็นว่าเรามาหรือไม่มาเนี่ยเขาไม่รู้
ม
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆเขาต้องทำงานเพราะเขาต้องเกรงใจว่าผู้บริหารจะมาอยู่แล้ว
อืม ครับ
มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
มีห้องของเขาเขาต้องมา
อ่
ครับ
แต่ตอนนี้เขารู้ว่าคุณไม่มีห้อง
า
เขาอาจจะเอ้ยวันนี้อาจจะไม่มาแล้ว หรืออาจจะมาแล้วอาจจะอยู่โซนหน้าไม่ขึ้นมาข้างบนหรอก
อืม ครับ
อืม
เขาก็จะทำบ้างไม่ทำบ้าง
ครับ
ชิลไปนิดนึง
นะชิล
ครับ
ค่ะ
ในตำแหน่งที่ถูกต้องมันมีอยู่แล้ว ข้างนอกก็เป็นตำแหน่งของโซฟาจัดตำแหน่งทุกอย่างให้รับแขกอยู่ข้างนอกตรงนี้เลย แล้วก็น้องๆก็นั่งตรงนี้ได้ครบวงจรได้หมดเลยครับ
อื
ครับ
อือฮึ
ม หมดแล้วอ่ะอาจารย์ไม่มีจริงๆแก้ไขหลักๆก็คืออ่ะมีมีห้องผู้บริหาร
ครับ ใช่ ใช่ต้องเอาโต๊ะของผู้บริหารเข้าไปเพราะ
ค่ะ
อืม
เท่าที่ฟังมาบอกไม่มีโต๊ะผู้บริหารไม่มี
ค่ะ
ครับ
ผู้บริหารเดินอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อืม
กับมีเพิ่มเปลี่ยนประตูห้องน้ำหน่อยอ่
ใช่ใช่ครับถู
ครับ
านี่นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บเงินดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
กต้องครับ
ครับ
กับบ้านของพี่รัฐค่ะอาจารย์
ครับ
คือจากจากที่เห็นนะครับ บ้านเข้ามาห้องน้ำก็ถูกต้องแต่ผิดอยู่ตรงที่บอกว่าประตูหน้าเป็นบานผลักออกแค่นั้นพูดง่ายๆว่าทรัพย์แทนที่มันจะเข้าบ้านกลับกลายเป็นดึงออกหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม
ในคนจีนสมัยก่อนเขาบอกว่าประตูบ้านต้องเป็นบานผลักเข้าเท่านั้น หรือเป็นบ้านเรือนไทยสมัยก่อนเขาจะผลักเข้าทั้งนั้น
ครับ
อืม
แต่พอการออกแบบออกมาเทคโนโลยีเข้ามาก็เลยเปลี่ยนจากผลักเข้าเป็นผลักออกทางนั้นเลย
ครับ เป็นผลักออกอ๋อ ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเราผลักเข้าบ้านเรากำลังเอาลมจากภายนอกจากธรรมชาติเข้าบ้านเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราผลักออกเหมือนกับเอาลมในบ้านดึงออกมานอกบ้าน
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ นั่นคืออยากแนะนำอยากให้เปลี่ยนประตูเป็นบานผลักเข้า ส่วนห้องน้ำอยู่ข้างถูกต้องอยู่แล้วนะครับ และต่ำลงด้วย
ครับ
แต่พอมาส่วนโซนข้างหลังเนี่ยผมแนะนำว่าประตูที่มีอยากให้มีธรณีขวางไว้ เขาเรียกว่าซับไหลเข้ามาแล้วก่อนที่มันจะออกเนี่ยจะต้องถูกขวางไว้ก่อน
อืม ค่ะ
พอมันขวางไว้แล้วมันก็จะตีย้อนกลับเข้ามาหาที่ต่ำลงของภายในบ้าน
อืม
ซึ่งที่ต่ำลงของภายในบ้านก็คือห้องน้ำอยู่แล้วนะคืรับ
อ ม
ในตำแหน่งชั้นล่างเนี่ยเราดูแล้วก็ถือว่าโอเค พอเราขึ้นมาถึงชั้นบนเนี่ยที่เป็นห้องนอนเนี่ยลักษณะของห้องนอนผมเห็นแล้วห้อง master อยู่โซนหลัง อันนี้ถูกต้อง แต่สิ่งที่มันผิดคือตำแหน่งหัวนอน
อืมครับ
นะครับเรานอนหันหัวไปหลังบ้านชี้เท้าไปหน้าบ้าน กลายเป็นว่ากลางคืนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน
ครับ
อืม
นะครับ แล้วจะอ่อนเพลียในเวลาที่โดนแสงแดดมากๆ
อื ม ๆ ๆ ๆ
ลักษณะการนอนชี้เท้าออกหน้าบ้านอันนี้อันตรายที่สุด
อืม
ค่ะ
นะครับ วิธีการแก้ก็คืออยากให้เปลี่ยนหัวนอนครับ จากหันหัวนอนไปหลังบ้านชี้เท้าออกหน้าบ้านให้หันหัวนอนมาทางซ้ายมืออย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
เราจะไม่คำนึงถึงทิศเหนือใต้ออกตกแล้ว เรากำหนดแค่ว่าเรายืนหันหน้าไปหน้าบ้านซ้ายมือคือตำแหน่งมังกร
ทางซ้ายมือ
อืม
ขวามือคือตำแหน่งของเสือ
ค่ะ
แค่นั้นเองครับ ถ้าได้ตำแหน่งอย่างที่ผมบอกตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกสุขภาพแข็งแรงอำนาจบารมีเต็มที่
อืม
แล้วทรัพย์ของตัวบ้านหลังนี้มันเก็บได้ดีอยู่แล้วเพราะห้องน้ำ
อืม
อืม
ต่ำลง
ค่ะ
นะ นี่ก็คือแนวทางของการแก้บ้านหลังนี้
โอ้ขอบพระคุณมาก
ครับ
จริงๆไม่มีอะไรมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
คือบ้านดีอยู่แล้วไง
ค่ะอาจารย์บอกว่าบ้านที่ดีใครอยู่ก็ต้องดี
ครับ
ใช่ครับ
ถูกครับ
ไม่ใช่ว่าคนนู้นเกิดวันนี้อ้าวแล้วจะแก้ตามใครอันนี้ชอบมากค่ะอาจารย์
ใช่ครับ อือหือ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ ของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่ โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวช กดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก